機動戦士 Gundam: Battle Operation 2。
หรือไอ้พวกห้องรู้จักกันจัดอีเวนต์เล่นเล่นแบบเล็กๆอ่ะ
戦場に到着し
ประมาณว่าเฮ้ยนายกับเราเนี่ยแบ่งทีมกันทีมหนึ่งใช้รถถังทั้งทีมอะไรเงี้ยอีกทีมหนึ่งใช้ mobile suit อย่างเงี้ยก็มีอืมอ๋อตัวนี้เหรอตัวนี้บนบกหลบไม่ได้แต่ลงน้ำก็หลบได้เป็นรุ่นใต้น้ำ แต่อักไกหลบได้ทั้งบนบกทั้งในน้ำเนาะเอออักไกดีกว่าของเราได้แต่ในน้ำครับตัวนี้ไปเลยลงน้ำกันดีกว่าฟ้าบอ่ะสุดยอดเท่านี้เราก็ล่องหนได้แล้วไม่มีใครเห็น
中継地点を敵が制圧。
เดินเร็วขึ้นเลยอ่ะดูดูภาพก็ได้เห็นไหมเออภาพเดินเร็วขึ้นมากมันก็มีใต้น้ำเหมือนกันนะโด
中継地点制圧したよ。
<laughs> อย่าเพื่อนอย่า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 ไม่ได้เสาเอาเสาไม่ช่วยกูละ <laughs> เมื่อกี้ยังช่วยเลย
味方、味方がやられたよ。
โอ้โหทางนั้นสามเครื่อง
中継地点
ต่อย
制圧したよ。
เอ้ยข้างหลังก็มา <laughs> ขอบคุณมากที่ลุมกู
てるよ。味方が敵のモビルスーツを撃破。
อากูไกอากูไกซ่อนหลังเลยอากูไกไอ้บ้านี่ข้างๆก็มาอีก
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ต่อยอื้อหืออ๋อข้างหลังทีมเดียวกันเพื่อนทีมเดียวกันยิงกูทำไม
味方がやられたよ。
อืมต่อยเออแลกนัดกันสิเนี่ย
味方がやられたよ。味方、ああ、モビルスーツがもう限界だよ。
เสียงในน้ำได้ดูอู้อี้มาก <laughs> สมจริงในน้ำใช่ไหมนะ
味方から救援信号。
อ้าวยิงโดนตัวเองยิงโดนตัวเองยิงโดนตัวเองสุดยอด
敵が制圧。味方から救援信号。
ยึดฐานมันยึดฐาน
中継、味方がやられたよ。
พอลงน้ำแล้วเราไม่เห็นใครเลยเซ็นเซอร์ดับเลยโอ้โห
攻撃支援が実施されるよ。危険エリアから退避しておこう。
เอ้ยสองตัวฮะกูไก่ก็มาเออ
後方部隊から支援砲撃が来る。
เออเจออากูไก่ลุม
やられちゃった。砲撃終了だよ。あっちゃー、支援砲撃失敗だね。
ใช่ sniper ดูดีๆอาจจะโดนใต้น้ำลงหลังได้จริงๆให้พี่เล่น easy ด้วยอ่ะ
再出撃の場所と方法を選択してね。
แต่พออยู่อย่างนี้เห็นทุกตัวเลยนะเห็นไหมไหมเออเห็นทุกตัวเลยพออยู่อย่างเงี้ย รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันหมดเลย
いってらっしゃい。中継地点制圧したよ。
อากูให้เมื่อกี้มึงทำอะไรใครไว้
味方がやられたよ。
ต่อยมันสักที โอ้โห
敵のモビルスーツを撃破。味方から救援信号。
นั่นแหละโอเค ต่อยต่อยเฮ้อ
敵のモビルスーツを撃破。
การมุดใต้น้ำมันก็ดีอย่างนี้แหละ
味方から救援信号。
อ่ะ
まだまだ戦闘にもったいないダメージだね。結構ダメージ上がってるよ。味方が敵の味方がやられたよ。味方がやられたよ。
โดนไอ้บ้านี้ต่อยบ้างละ ลุมมัน ลุมมัน ลุมไว้ก่อนเป็นยอดดี
味方が敵のモビルスーツを撃破。
มันมีใครอยู่ใต้น้ำไหมเพื่อนส่งสัญญาณมาที
中継地点を敵が制圧。
กูมองไม่เห็นอ้าโอเคมึงยิงยิงยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว อยู่นี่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  เอ้ามีสองตัวเดี๋ยวเบรกเลย
際どい勝負だけど、まだまだここからだよ。
สามตัวสี่ตัวโอ้โหอยู่ในน้ำหมดเลยสี่ตัว
やられちゃった。
เอาแอดไลน์มาใช้ยังคล่องไหมให้ให้มันเข้าเกมก่อนเถอะ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ไอ้พวก ซีรีส์จิมที่ลงน้ำได้ด้วยเอาให้มันมาก่อน
いってらっしゃい。
ตอนนี้หุ่นลงน้ำไปแต่สหพันธ์ทั้งนั้นเลย
長距離通信の準備完了。味方がやられたよ。座標確定。
味方が敵の後方部隊から支援砲撃が来るよ。
อ๋อหลัง
攻撃終了だよ。支援砲撃の効果はあったみたい。
อ๋อหลังอาไก่
今が攻め時だ。
เออ
まだまだ戦闘に問題ないダメージだね。作戦残り時間にふんだよ。拠点の重要度が上昇したよ。
ทำลายเซ็นเซอร์เราเลยอ่ะโอ้โห
敵のモビルスーツを撃破。攻撃が来るよ。味方がやられたよ。
โอเค เสร็จละเฮียเสร็จละเฮียเออ โอ้มาอีกแล้วเออเยอะไปอย่าลุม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 
結構ダメージ上がってるよ。敵のモビルスーツを撃破。わあ、モビルスーツやられ
อ้อโดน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 
や
เพื่อนแม่งก็ยิงอัดเราด้วยนะ
戦残り時間いっぷん。油断しないでね。味方がやられたよ。
อ๋อแต้มเรากับฝ่ายนั้นนี่ใกล้เคียงกันมากเลย
味方が敵のモビルスーツを撃破。いってらっしゃい。
หุ่นมันก็พอๆกันแหละเนาะมันเลยใกล้เคียงกัน อย่ามีคนไปตายเล่นแล้วกันทีมเราอ่ะไอ้เบอร์หนึ่งอ่ะลงน้ำไปตายเล่นแล้ว
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เออ ไอ้เบอร์หนึ่งกลับมาไอ้เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งมันอยู่ไหนแล้ววะ โอเคมันอยู่ใกล้ๆเราดีมาก
作戦時間終了。
โอเค
味方が敵のモビルスーツを撃破。私たちの勝ち。
ลำบาก <laughs> จากใจเลยผมก็ลำบากเออมีทั้งบกทั้งน้ำเนี่ยลำบากจริง